สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้าเมื่อนี้จอยกับมีแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยงวดประจำของวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองห้าหกสี่มาให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รับชมจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมกันเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับแนวทางฮานอยวันที่สิบหกจอยกับบ่มีผลสรุปเนาะจ้ะเนาะเนื่องจากว่าจอยกับบ่ได้ทำแนวทางฮานอยลงไปสองวันสามวันเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆจ้าสำหรับฮานอยวันที่สิบหกจ้า น้อยพิเศษจ้าจอยให้เด่นหกห้าวิ่งลูดจ้าคู่เด่นหกหาเนาะจ้ะเนาะถ้ามักคู่เด่นสามารถนำไปเป็นแนวทางได้จ้าหกมีหกศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดหกแปดห้ามีห้าหนึ่งห้าสองห้าแปดห้าเก้าจ้า น้อยปกติจ้าน้อยปกติจอยให้เด่นแปดเจ็ดวิ่งลูดจ้า แปดมีแปดศูนย์แปดสองแปดห้าแปดเก้าแปดศูนย์แปดสองแปดห้าแปดเก้าเนาะเจ็ดมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดห้านะจ๊ะเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกจากคู่เด่นแปดเจ็ดนะจ๊ะเนาะน้อยปกติจ้ะน้อย วี ไอ พี จ้ะ วี ไอ พี จอยให้เด่นศูนย์เก้าวิ่งลูดจ้ะศูนย์มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด คู่เด่นศูนย์เก้าเนาะจ้ะเนาะถ้ามักคู่เด่นนำไปเป็นแนวทางได้จ้ะเก้ามีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าแปดจ้ะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าแปดจ้ะตัวเน้นน้อยพิเศษอันนี้คือเป็นความความสอบส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะมีหกเจ็ดจ้ะห้าแปดสำหรับน้อยพิเศษเนาะจ้ะเนาะน้อยปกติก็มีแปดสองเจ็ดห้า วี ไอ พี จ้ะศูนย์ห้าเก้าสองจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะเลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะจ้าบางครั้งอาจสิเข้ามากบางครั้งอาจสิเข้าหน่อยเข้าบ้างรุดบ้างปะปนกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยกับขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า